ตั้งใจฟังนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นั้น มันกว้างขวาง สลับซับซ้อน ยาวนาน อดีตที่ผ่านมาก็ยาวนาน ละเอียดซับซ้อน ไม่อาจจะรู้หมด ไม่อาจจะเข้าถึงเข้าใจ สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ก็มีมากมาย กว้างขวาง สลับซับซ้อน สับสนวุ่นวายมากมาย จนก็ไม่อาจจะรู้หมด ไม่อาจจะสรุปได้ว่าเป็นเช่นนั้นหรือเป็นเช่นไร เรื่องในอนาคต ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่ก็ยากที่จะคาดเดา ยากที่จะบอกว่าเป็นเช่นนั้นหรือเป็นเช่นนี้ ไม่สามารถที่กำหนด กฎเกณฑ์ขอบเขตความตายตัวของวัฏสงสารได้ แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ รวมกันมาแล้วเรียกว่า ความเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ของวัฏสงสารเป็นกฎเป็นเกณฑ์ของ กฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์ เป็นกฎธรรมดาของธรรมชาติ ในวัฏสงสารนี้ที่เป็นไป เขาก็เป็นธรรมดาของเขาเช่นนี้อย่างนี้ โดยที่ไม่มีใครที่จะ ไปทำอะไรได้ ไม่สามารถที่จะไป ตัดสินว่าถูกว่าผิดว่าดีว่าชั่ว เขาก็มีของเขาเป็นธรรมดาอย่างนี้ นั่นคือหน้าที่ของโลก ส่วนหน้าที่ของธรรม หน้าที่ของธรรมก็คือ การตั้งใจ บำเพ็ญเพียรฝึกฝนตน ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญา ให้ก่อเกิดปัญญาขึ้นมา แต่บุคคลคนหนึ่ง ที่จะเข้าใจได้ว่า ศีลธรรมสมาธิปัญญานั้นคืออะไรและเป็นแบบไหน คนคนนั้นก็จะต้อง มีบุญสัมพันธ์กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องมีบุญสัมพันธ์กับ พระพุทธศาสนา จึงจะสามารถฟังคำสอน จากพระพุทธเจ้า จากสาวก จากพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย จึงสามารถที่จะเข้าใจ ในธรรมคำสอนของผู้เป็นตัวแทน ในการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธศาสนาได้ หากไม่เคยสั่งสมบุญในร่มโพธิ์ ร่มบารมีแห่งพระพุทธศาสนานั้น ย่อมแน่นอนละลูก ว่าจะไม่สามารถ ที่จะมีปัญญาที่จะเข้าถึงและเข้าใจ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าสู่ธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าได้ด้วย จะไม่มีปัญญาที่จะ เข้าถึงจะมีกำแพงปิดกั้น จะไม่มีโอกาสเข้ามาสู่ ขอบเขตอาณาเขตของพระพุทธศาสนาแม้แต่การได้ ฟังธรรมและจะเข้าใจ การที่จะได้มีจิต อ่อนโยนต่อพระสงฆ์ ต่อการทำบุญตักบาตร ทำทานเล็กน้อย ก็จะไม่มี ฉะนั้น เมื่อบุคคลคนหนึ่ง มีบุญสัมพันธ์กับกลุ่มกับคณะ และบุคคลคนนั้น ก็มีบุญสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาแล้ว จึงใช้บุญสัมพันธ์ที่ตนนั้น มีต่อศาสนาและมีต่อหมู่คณะ ชักชวนหมู่คณะเข้าสู่การทำทานตั้งแต่เริ่มแรก โดยกลุ่มเหล่านั้นอาศัยบุญที่มีต่อกัน และอาศัยบุญนั้นเชื่อมต่อกันมา ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ต่อพระศาสนาแล้วไปฉุดดึงพรรคพวก คณะที่เป็นดวงจิตที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันนั้น ก็อาศัยบุญเชื่อมต่อกันไป แล้วก็ดึงเข้าสู่พระพุทธศาสนา จนเกิด การได้หว่านเมล็ดพืชลงแล้วในพระศาสนาด้วยการให้ทาน ด้วยการ มีความตั้งใจในการทำความดี สิ่งนี้จะเป็นเหตุที่เหมือนใย แมงมุม ที่จะไป ดึงเอาพวก ดึงเอาคณะเชื่อมต่อ ใยแมงมุมแห่งบุญกุศลบารมีความดี เข้าสู่ดวงจิตทั้งหลาย นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบุญอย่างหนึ่ง ที่สำคัญมากๆ ที่ได้ช่วยดวงจิตกลุ่มที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้ามา ให้ได้เข้ามา ฉะนั้นการที่ดวงจิตใดจะช่วยเหลือดวงจิตทั้งหลายได้ จะต้องเกิดจากมีพลังบุญสัมพันธ์ต่อกัน